สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Shinsengumi KSD นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการดาวน์โหลด พวกหนังหรือว่า ดาวน์โหลดเกี่ยวกับ วิดีโอต่างๆนะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์ Firefox นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากไม่ต้องไปหาโปรแกรมอะไรเพิ่มเลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ไปที่ Firefox นะครับ เปิด Firefox ขึ้นมานะครับ ทีนี้ไปที่ เมนูนะครับ เมนูก็จะเป็น3ขีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็ไปที่ติดตั้งส่วนเสริมนะครับ นี่นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆเราโหลดจากตรงนี้ได้เลยตัวดาวน์โหลด Video Helper นะครับ ต้องไปโหลดก่อน แต่ผมจะไม่เลือกอย่างนี้ เพราะบางคนหน้าเบราว์เซอร์จะไม่เหมือนของผม ผมจะเลือก See More Add-on จำไว้นะครับคำว่า See More Add-on พอกดไปปุ๊บ นะครับ แล้วไปที่ Download Manager นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ กด add เลยครับ เนี่ยครับ เลือกตัวนี้นะครับ คือตรงนี้มันเหมือนแอปพลิเคชันในโทรศัพท์อะครับ เราสามารถเอามาใส่ในตัวโปรแกรม Firefox ได้เลย ตัวเบราว์เซอร์ Firefox เนี่ย กด add to Firefox เลยนะครับนะฮะ เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็กดติดตั้งปุ๊บ เสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บมันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ย นะฮะ แล้วผมแนะนำให้โหลดอีกตัวหนึ่งคือของ YouTube ครับ เนี่ยฮะ เอาไว้ใช้เฉพาะ YouTube เลย แต่จริงๆจริงๆตัววิดีโอ Download Helper เนี่ย สามารถได้ใช้ได้ทุกเว็บเบราว์เซอร์เลย นะครับ แต่ว่า เรามีตัวกันไว้อีกตัวก็คือตัว YouTube นะครับ ก็โหลดไปก็จะไปอยู่อย่างนี้ครับดำๆนี่คือผมโหลดเสร็จไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่าวิธีดาวน์โหลดมันโหลดยังไง ทีนี้เราก็เข้าหน้าปกติครับ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ สมมุติผมจะดาวน์โหลดหนังที่ YouTube นะครับ อาจจะพูดเร็วไปสักหน่อยต้องขออภัยนะครับ ตื่นเต้นครับ เป็นการรีวิวครั้งที่2เอง นะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ ยกตัวอย่างวิดีโอนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ รีวิวการดาวน์โหลดจาก YouTube นะครับ คือพอเราคลิกเข้าไปที่ตัวไฟล์หนังไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามนะครับ พอคลิกไปปุ๊บ คุณเห็นไหมครับว่า ตรงนี้ครับที่มันเป็นสีดำเนี่ยครับ มันกลายเป็นสี3สีแล้ว พอมันขึ้นอย่างเงี้ย คุณจะสามารถดาวน์โหลดได้โดยที่คุณไปคลิกตรงนี้ เนี่ยครับ จุดลูกศรเล็กๆเนี่ยครับ คลิกขึ้นมามันก็จะมีไฟล์ให้คุณเลือกดาวน์โหลดเลยว่าคุณจะเอาขนาดแค่ไหน นะฮะ เนี่ยผมจะคลิกให้ดูปุ๊บ อันนี้ผมไม่ได้ตัดโฆษณานะ มันสามารถโหลดได้เลยนะฮะ ปุ๊บ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมา อันนี้ผมเก็บหนังการ์ตูนไว้ ทีนี้คุณก็เลือกลงว่าคุณจะลงไว้ที่ไหนนะครับ cancel ไป ทีนี้ถ้าเป็นของ YouTube โดยเฉพาะเลย ก็กดเหมือนกันครับ แล้วก็กด Quick Download แต่พอกด Quick Download ปุ๊บเนี่ยเขาจะโหลดให้คุณเลย ผมไม่เอานะฮะ ผมไอ้นี่ไปแล้ว แล้วก็มีโหลดจากตรงนี้ได้อีกครับ โดยการที่ว่าเราจะเลือกไฟล์เอาไฟล์แบบไหนเห็นไหมครับ ก็จะมี MP4 เว็บ M MP4 อ้าว แบบ MP4 แบบกลาง อันนั้นคือ MP4 แบบชัด 720p คือชัดกว่า แล้วก็มี 3GP คือไฟล์โทรศัพท์นะครับ ก็ไล่ไปไล่ไป อันนี้ก็คือแบบ HD เลย MP4 แบบ HD นะครับ1กิกกว่า ก็จะบอกขนาดที่ข้างหลังด้วย นะฮะ ทีนี้ก็จบตรงนี้แล้ว อันนี้คือการดาวน์โหลดจาก YouTube นะครับ ทีนี้ไปดูแบบ เว็บหนังทั่วไป เว็บการ์ตูนทั่วไปนะครับ ไม่เป็นหนังอะไรก็ตามโหลดได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แต่จะมีบางเว็บนะครับ ผมย้ำไว้ก่อน มีบางเว็บที่เขาป้องกันเลย เขาจะมีโปรแกรมป้องกันการดาวน์โหลดโดยเฉพาะเลย เขาจะใส่เอาไว้ เราจะไม่สามารถใช้พวกนี้ได้ แต่น้อยมากครับ ผมบอกเลย น้อยมากที่จะมีเว็บที่ป้องกัน อันนี้ผมจะยกตัวอย่างการ์ตูน อะไรก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้ว ก็รอสักครู่นะครับ นะฮะ ใครอยากโหลดการ์ตูนโหลดหนังหรือโหลดอะไรเก็บเอาไว้นะครับทำแบบผมง่ายนิดเดียวเลย ไม่ต้องไปใช้พวก Download Manager ไม่ต้องไปใช้พวกอะไรเลยนะฮะ อันนี้ง่ายกว่า ใช้จากเบราว์เซอร์เราเอง รอสักครู่นะครับมันช้านิดนึง อันนี้ครับ เนี่ยฮะมันจะเป็นสีดำอยู่นะครับ พอเรากดฉายปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีละ แต่คุณไม่จำเป็นต้องโหลดให้จบก็ได้ คุณไม่ต้องดูหนังให้จบก็ได้ คุณคลิก stop ไว้ แล้วคุณก็ไปนี่เลย นะครับ กดโหลดได้เลย ทีนี้ตามเว็บต่างๆ เนี่ย ตัวดูหนังเนี่ย มันจะมีเนี่ยฮะ ตัวให้ปรับขนาดเห็นไหมครับ ว่าคุณจะเอาขนาดเท่าไหร่ หมายความว่าคุณจะเอาความละเอียดของภาพเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นอยู่ 720p ผมจะปรับให้มันเป็น HD เนี่ยฮะ ก็คือ 1080 เนี่ยคือ HD แล้ว พอคุณกดปุ๊บ นะฮะ ทีนี้คุณไปกดที่เดิมนะครับ มันจะมีเพิ่มมาอีกเห็นไหมครับ เนี่ยไฟล์มันจะเป็น 386 เมก คือเยอะที่สุดเลย เยอะกว่าเมื่อกี้คือความละเอียดชัด ยิ่งเราเห็นตรงนี้ถ้าเอาน้อยๆ ก็จะยิ่งชัดน้อยลง คุณภาพก็จะน้อยลง นะฮะ ถ้าอยากโหลดเก็บแบบดีๆเลยก็เอาแบบ HD เลยก็ได้นะครับ ก็ หมดแล้วครับ การรีวิวก็วันนี้ก็เป็นการรีวิวครั้งที่2นะครับ ขอบคุณมากที่รับชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ผม Shinsengumi KSD ก็ขอ